41313 ข้อสอบอัตนัย เทอม 2/66 สอบมค67 1. ขณะที่นายทนงศักดิ์ยืนขายกะหรี่ปั๊บอยู่ริมถนน นายจิมมี่และพวกซึ่งเป็นชาวต่างประเทศได้เดินเข้ามาด่าทอและรุมทำร้ายนายทนงศักดิ์ เพราะนายทนงศักดิ์เข้ามาค้าขายในพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาต ต่อมาเจ้าพนักงานตำรวจสายตรวจได้เข้ามาระงับเหตุการณ์ นายทนงศักดิ์จึงได้โทรเรียกนายสุชาติมาช่วย เมื่อนายสุชาติพร้อมพวกมาถึงจุดเกิดเหตุ นายจิมมี่ไม่มีท่าทีเกรงกลัวนายสุชาติและพวกแต่อย่างใด เพราะหลบอยู่ข้างหลังเจ้าพนักงานตำรวจ นายจิมมี่ยังด่าทอและท้าทายด้วยการให้ของลับแก่นายสุชาติและพวก นายสุชาติโมโหมากจึงวิ่งเข้าไปทำร้ายนายจิมมี่จนได้รับบาดเจ็บ เจ้าพนักงานตำรวจจึงจับกุมนายสุชาติ โดยได้แจ้งข้อกล่าวหาพร้อมแจ้งสิทธิที่จะไม่ให้การหรือให้การก็ได้ และถ้อยคำนั้นอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้ และสิทธิที่จะพบและปรึกษาทนายความ ซึ่งนายสุชาติยอมให้จับแต่โดยดี และรับสารภาพว่าที่ทำไปเพราะโดนดูถูกเหยียดหยาม เมื่อพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการสอบสวนเสร็จสิ้น พนักงานอัยการได้ฟ้องนายสุชาติ ดังนี้ในชั้นพิจารณาศาลจะนำถ้อยคำรับสารภาพของนายสุชาติรับฟังเป็นพยานหลักฐาน หรือนำมารับฟังประกอบพยานหลักฐานอื่นของโจทก์ว่านายสุชาติได้กระทำความผิดได้หรือไม่ เพราะเหตุใด ตอบ ข้อ 1 จากตัวบทกฎหมายมาตรา 84 วรรค 4 ได้วางหลักไว้ว่า ห้ามไม่ให้นำคำรับสารภาพของผู้ถูกจับว่าตนได้กระทำผิดในชั้นจับกุมมารับฟังเป็นพยานหลักฐานเพื่อลงโทษผู้ถูกจับนั้น และไม่อาจนำมารับฟังประกอบพยานหลักฐานอื่นๆของโจทก์ว่าผู้ถูกจับนั้นได้กระทำความผิด ห้ามทั้งในชั้นสอบสวนและห้ามทั้งในชั้นพิจารณา โดยไม่คำนึงถึงว่าผู้ถูกจับนั้นจะรับสารภาพไปโดยสมัครใจหรือไม่ ในชั้นสอบสวนพนักงานสอบสวนต้องถามผู้ต้องหาอีกครั้งว่ารับสารภาพว่าได้กระทำความผิดในฐานดังกล่าวหรือไม่ ถึงจะสามารถนำเอาคำรับสารภาพที่บอกไว้ในชั้นสอบสวนมาใช้เป็นพยานหลักฐานเพื่อลงโทษผู้ต้องหาได้ จากข้อเท็จจริง การที่นายสุชาติรับสารภาพขณะอยู่ในชั้นจับกุมว่าทำไปเพราะโดนดูถูกเหยียดหยาม และไม่ปรากฏว่าในชั้นสอบสวนได้มีการถามเรื่องนี้กับนายสุชาติอีกครั้ง จึงไม่สามารถนำคำรับสารภาพในชั้นจับกุมของนายสุชาติมารับฟังเป็นพยานหลักฐานเพื่อลงโทษนายสุชาติได้ และไม่อาจนำมารับฟังประกอบพยานหลักฐานอื่นของโจทก์ว่านายสุชาติได้กระทำผิดได้ด้วย สรุปในชั้นพิจารณาศาลไม่สามารถนำถ้อยคำรับสารภาพที่นายสุชาติให้ไว้ในชั้นจับกุมมารับฟังเป็นพยานหลักฐาน หรือนำมารับฟังประกอบพยานหลักฐานอื่นของโจทก์ว่านายสุชาติกระทำความผิดได้ตามที่มาตรา 84 วรรคท้ายได้วางหลักไว้ ข้อ 2 นางสาวอรอุมาเป็นโรคทางเดินหายใจ เพราะได้รับฝุ่น PM 2.5 เป็นจำนวนมากจากการขึ้นรถประจำทาง นางสาวอรอุมาคิดว่าผู้มีอำนาจคงไม่มีปัญญาแก้ไขปัญหานี้ได้ นางสาวอรอุมาจึงไปเช่าซื้อรถยนต์ไฟฟ้าจากธนาคารกรุงสุโขทัยจำกัดมหาชน โดยธนาคารกรุงสุโขทัยจำกัดมหาชน ส่งมอบรถยนต์ให้นางสาวอรอุมาครอบครอง ใช้ประโยชน์และจะโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ให้เมื่อนางสาวอรอุมาชำระครบ 60 งวด ขณะที่นางสาวอรอุมายังชำระค่างวดไม่ครบ นางสาวอรอุมาได้นำรถยนต์ไปทำความสะอาดที่ร้านเอี่ยมอ๋องคาแคร์ นายเอกชัยลูกจ้างของร้านได้ลักรถยนต์ไปขณะที่นางสาวอรอุมาเผลอ ภายหลังตำรวจจับกุมนายเอกชัยได้ นางสาวอรอุมาได้ฟ้องนายเอกชัยว่าได้กระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ในชั้นพิจารณานายเอกชัยให้การว่ารถยนต์ของกลางเป็นกรรมสิทธิ์ของธนาคารกรุงสุโขทัยจำกัดมหาชน นางสาวอรอุมาไม่ใช่ผู้เสียหาย จึงไม่มีอำนาจฟ้อง ดังนี้คำให้การของนายเอกชัยรับฟังได้หรือไม่อย่างไร ตอบข้อ 2 จากบทกฎหมายผู้เสียหายหมายถึงบุคคลผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำผิดฐานใดฐานหนึ่ง ผู้เสียหายนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สินเท่านั้น แต่เป็นผู้ครอบครองใช้สอย และมีสิทธิใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินดังกล่าว ก็ถือเป็นผู้เสียหายตามมาตรา 2 วงเล็บ 4 ด้วย จากข้อเท็จจริง นางสาวอรอุมาได้เช่าซื้อรถยนต์จากธนาคาร และได้ครอบครองใช้สอย ผ่อนชำระค่างวดรถยนต์ดังกล่าวมาโดยตลอด แม้นางสาวอรอุมายังชำระค่าเช่าซื้อไม่ครบถ้วน กรรมสิทธิ์ในรถยนต์ที่เช่าซื้อยังไม่เป็นของนางสาวอรอุมา แต่นางสาวอรอุมาเป็นผู้ครอบครองมีสิทธิใช้ประโยชน์จากรถยนต์ดังกล่าว ย่อมเป็นผู้เสียหายตามมาตรา 2 วงเล็บ 4 สรุป นางสาวอรอุมาเป็นผู้เสียหายตามมาตรา 2 วงเล็บ 4 สามารถฟ้องนายเอกชัยฐานลักทรัพย์ได้ ข้อ 3 ผู้เสียหายฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยในความผิดอาญาฐานหนึ่ง ในวันนัดไต่สวนมูลฟ้อง ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้ว เห็นว่าโจทก์มีพฤติการประวิงคดี และคดีพอวินิจฉัยได้แล้ว ศาลเห็นว่าคดีไม่มีมูลจึงสั่งงดไต่สวนมูลฟ้อง แล้วพิพากษายกฟ้อง โจทก์อุทธรณ์คำสั่งที่ศาลสั่งงดไต่สวนมูลฟ้อง ว่าการที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้งดไต่สวนพยานโจทก์โดยอ้างว่าคดีพอวินิจฉัยได้แล้ว เป็นการใช้ดุลพินิจที่ไม่ถูกต้อง และไม่ชอบด้วยกฎหมาย ที่ถูกต้องแล้วศาลชั้นต้นชอบที่จะเปิดโอกาสให้โจทก์นำพยานบุคคล และพยานเอกสารเข้าไต่สวนมูลฟ้องจนเสร็จสิ้นเสียก่อน มิใช่ด่วนมีคำสั่งให้งดการไต่สวนมูลฟ้อง ทั้งๆที่ข้อเท็จจริงยังไม่เพียงพอแก่การวินิจฉัย ดังนี้ศาลอุทธรณ์ต้องรับวินิจฉัยอุทธรณ์หรือไม่ เพราะเหตุใด ตอบข้อ 3 ในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง ศาลชั้นต้นเห็นว่าโจทก์ทั้งสองมีพฤติการณ์ประวิงคดีและคดีพอวินิจฉัยได้แล้ว จึงสั่งให้งดไต่สวนมูลฟ้อง คำสั่งดังกล่าวเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณา และในวันเดียวกันศาลชั้นต้นมีคำสั่งพิพากษายกฟ้อง ซึ่งปวิอ.มาตรา 196 บัญญัติว่าคำสั่งระหว่างพิจารณาที่ไม่ทำให้คดีเสร็จสำนวน ห้ามมิให้อุทธรณ์คำสั่งนั้นจนกว่าจะมีคำพิพากษาหรือคำสั่งในประเด็นสำคัญ และมีอุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นด้วย เมื่อโจทก์ทั้งสองอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาของศาลชั้นต้น ต้องอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลชั้นต้นด้วย แต่อุทธรณ์ของโจทก์ทั้งสองที่อุทธรณ์ว่าการที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้งดไต่สวนพยานทั้งสอง โดยอ้างว่าคดีพอวินิจฉัยได้แล้ว เป็นการใช้ดุลพินิจที่ไม่ถูกต้องและไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้น อุทธรณ์ของโจทก์ทั้งสองในส่วนที่อุทธรณ์คำพิพากษาของศาลชั้นต้น ไม่ได้คัดค้านคำพิพากษาศาลชั้นต้นที่วินิจฉัยว่าข้อความที่จำเลยทั้งสองแสดงต่อพนักงานสอบสวนไม่เป็นข้อความเท็จว่าไม่ถูกต้องและไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไร จึงไม่ชอบด้วยปวิอ.มาตรา 193 วรรค 2 ให้ถือว่าโจทก์ทั้งสองไม่ได้อุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาศาลชั้นต้น อุทธรณ์ของโจทก์ทั้งสองเป็นเพียงการอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาของศาลชั้นต้นเท่านั้น ไม่ชอบด้วยปวิอ.มาตรา 196